สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวชุด
X 2 BT 01
x2 BT 01 มี 2 แบบ
ครับ
แต่ก่อนอื่นที่จะไปเนี่ย ก่อนที่จะไปเรื่อง มีอะไรว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาเคลียร์เรื่อง
อ่า
promo ก่อนมีคนถามพี่มาเยอะมากเลยว่า
ครับ
เอ๊ะ แล้ว 200 คือตอนนี้พี่มี promo นี้นะครับ ซื้อทุกๆ 320 บาท พี่จะแจกการ์ดแบบสุ่มนี้ถ้าเป็นบัดดี้ก็บัดดี้ ถ้าเป็นแวนก็เป็นแวน ซื้อแวนก็แจกแวนบัดดี้แจกบัดดี้320
ครับผม
บาท ไม่รวมค่าส่งแจก 1 ใบ promo เก่าเท่าไหร่
โปรโมเก่า250 บาทครับ
ทุกๆ 250 บาท เด็กก็เลยมีคนถามบอกว่า เออ250 แล้วได้ 320 ไป 2 ใบ ไม่ใช่นะครับ โปรเก่ายกเลิกทิ้งมาเลยของหมดไปนานแล้ว พี่ไปควักของที่พี่ขายเอามาใส่แทนให้ที่น้องได้ไปนะ พี่ก็สุ่มให้ไป เพราะว่า
ของมันไม่พอ
ของมันไม่พอแต่ก็ไม่อยากบอกว่าน้องคนนี้ไม่ได้ก็ใจอ่อนก็ให้ แต่ครั้งเนี้ยหมดแล้วหมดเลยไม่เกี่ยวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซื้อก่อนได้ก่อน 320 บาท สุ่มได้ใบหนึ่งอยากได้รู้ว่ามีอะไรก็ไปดูคลิปที่แล้ว
อ่า
ถ้า
พี่บอกไว้ละ
วันการ์ดได้สองใบใช่ไหมพี่โอ
อ๋อลืมบอกคือ 320 บาทเนี่ยบัดดี้ได้ใบเดียวแต่แวนการ์ดเนี่ยให้ 2 ใบเลย
อ่า
320 ไม่รวมค่าส่งนะครับ สมมติว่าซื้อบัดดี้ 320 ได้ 1 ใบ ซื้อบัดดี้
40
640 ได้ 2 ใบ ซื้อ 960 ได้ 3 ใบ แต่ถ้าเป็นแวนการ์ด
แฟนการ์ด
320 ได้ 2 ใบ
2 ใบ
640 ได้ 4 ใบ
4 ใบ
960 ได้
6ใบ
6 ใบ เอาตามนี้นะ ก็บวกไปเรื่อยๆ ทวีคูณไปเรื่อยๆ ส่วนจะได้ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
วาสนา พี่จะสุ่มมั่วจริง เดี๋ยววันหลังจะอัพคลิปว่าคนไหนให้ แล้วลองให้ดูว่าพี่สุ่มยังไง อ่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า x2
อ่า
bt01 ออกมา 2 ขีดขีด 1 และขีด
ครับผม
2 ก็เนี่ยหน้าปกก็มีอยู่แล้วปั้งเนี่ยเอามาให้ดู
อ่า ครับ
นะดูหน้าปกพี่เปิด pre-order แล้วนะใต้ลิงก์เนี่ยมีนะอ่ะเรามาดู
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงขีด 1 ก่อน
อ่า
เราจะเป็น 2 คลิป คลิปแรกในขีด 1 ขีด 1 นี่เราหยิบมากี่ตัว
หยิบมา9ตัวครับ
เราหยิบมา 9 ตัวนะครับ เอามาดูตัวอย่างว่ามันเก่งตัวนี้เก่งจริงๆ อ่ะ มาเลยดีกว่า ลุย
ใบแรกชื่อการปกป้องของบัสดราก้อนชิปเตอร์มังกรกาโอใบนี้คือเป็นใบที่แบบน้องๆเนี่ยอยากน้องๆเนี่ยถามกันมาบ่อยนะมีแบบเด็กๆในร้านก็ถามกันเมื่อไหร่มันจะมามันเท่ใบนี้มันเท่
หันหน้าเข้ากล้องเลย ลองเปิดแมสเลยปะพูดเปิดแมสเลย
ได้เลยได้เลยครับ
จะได้ชัดๆ
ใบนี้นะมันจะเป็น monster แต่มันจะไม่สามารถ call ลงมาโจมตี call มาทำอะไรได้เลย
เป็นเวอร์อะไรบอกยัง
เป็นดราก้อนเวอร์ของจักรพรรดิสายฟ้า ตัวนี้จะ call ไม่ได้นะเป็น monster การนี้จะมีความสามารถใหม่คือ Dragonify Dragonify ก็จะเหมือนกับพวก Ride Station อะไรของ Hero World นะความสามารถของก็คือ Dragonify นำ monster ที่มีคำว่าบัสเนี่ยจากช่อง drop ของเราเข้าสู่ของการนี้ แล้วก็จ่าย1 gauge นำการนี้สวมใส่ในช่อง item เรา และการ์ดใบนี้ก็จะเป็น item
น้องสงสัยอะไรก็
ครับ
คอมเมนต์มาข้างล่างอันนี้เดี๋ยวพี่ปล่อยคอมเมนต์
และความสามารถสุดยอดของการนี้นะคือการนี้มันจะไม่ถูก rest ด้วยการคู่แข่งและความสามารถของการนี้เนี่ยจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้
อ๋อ คู่ต่อสู้สั่งเลสเราไม่ได้
แล้วก็ที่สุดยอดสุดๆเลยนะการนี้จะได้รับ overthrow ของการที่อยู่ใน soul แล้วไม่หมดแค่นั้น
ยังอีกเหรอ
ถ้าการ์ดไม่ได้อยู่ในสนาม turn ในเกมเนี้ยเราจะสามารถใช้ overthrow ได้2ครั้ง
หมดยังหมดยังไม่หมดหมดยังไม่หมดอีกอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด และก็มี double attack แล้วก็ soulguard จริงๆ
โอ้เก่งเว้ย
เก่งเก่งตรงได้ overthrow 2ครั้งธรรมดาเราจะ overthrow ได้เกมละครั้งเดียว
เนี่ยนายเนี่ยนายเนี่ย
แต่มันทำให้เรา overthrow ได้2ครั้งใน1 เกม
พลังก็พลังเท่าไหร่
พลังโจมตี 10,000
เดี๋ยวก็ให้ลงดูข้างหน้าเนี่ย
พลังป้องกัน 4,000 นะครับแบบนี้ก็ผ่านไป ต่อไปเป็นสายของอาโทล่ามิซึมดากอนเป็นตัวตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่สุดยอดที่สุดของอาโทล่าแล้ว มันชื่อมังกรผลึกสวรรค์ผู้แวววาวอาโทล่าอาริกแซ call cost เนี่ยนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย 3 gauge การ์ดที่บน3ยังไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดนะ แล้วพลังชีวิตเราก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดฝ่ายตรงข้ามก็คือถ้าลงมาอยู่ช่องกลางนี้คือทำอะไรเราไม่ได้เลยถ้าไม่ฆ่ามันก่อน แล้วมันก็จะตายจากการโจมตีเท่านั้นด้วย มีมังกร
ต้องตีให้ตายแล้ว defense เท่าไหร่
defense 7,000 มีความสามารถ
ก็
soulguard และความ
โซคาอีกต่างหาก
เก่งของมันจริงๆเนี่ยคือความสามารถเคาน์เตอร์ของมันคือในระหว่าง Battle Phase ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโจมตีไปแล้วนะ สมมติโจมตีไปแล้ว เราสามารถ rest rear guard พิซึมดราก้อนของเราหนึ่งใบเนี่ย เพื่อ stand มันมา และนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองเราเข้าสู่ soul เพื่อเอาไปใช้ soulguard ได้อีก
ไม่ตายต้องตีตั้งกี่รอบวะเนี่ย
ก็คือตีได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ตีได้หลายที เพราะว่า rest เคลื่อน
จะแม่จะฆ่ามันนี่ต้องตีกี่รอบยกขึ้นมือแม่งไปเลย ยกได้ไหม
ต้องยกขึ้นมือก็จะติด soulguard
โอเค
ติด soulguard อยู่
เอาครับ
คือตัวมันเก่งแข็งแกร่งมาก แล้วก็จะมีรองเท้าของพิซึมดากอนเนี่ยที่คอยยิง damage
อันนี้บอกยังว่าสายว่าของสายอะไรบอกยังบอกแล้วใช่ไหมโอเค
บอกแล้วของพิซึมดากอนครับหลักๆก็จะเท่านี้เสร็จเน้นป้องกัน แล้วก็จะมีรองเท้ายิง damage อะไรก็ว่ากันไป ก็ทำ damage คู่ต่อสู้ก็จะสู้ยาก อันนี้จะเป็นแบบ
ตีมาก็เจ็บเองมาสายนี้ป่ะ
สายนี้แหละแต่อันนี้คือจะเป็นตัวรอง
อ๋อตีมาตีเรามาเขาตีไม่เข้าเจ็บ
ตีเข้าหรือไม่เข้าก็ได้
กล้าตีหรือเปล่า
เจ็บเจ็บชัวร์แต่ส่วน
อ้าว กล้าตีหรือเปล่า
<laughs> ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นสายนี้คือเก่งมาก แต่ตอนนี้มันจะยังไม่เก่ง มันจะต้องรอชุด SS x2 SS และ x2 SP
อ๋อ X X S X X 2 X นะครับ X แล้วก็2แล้วก็ S S แล้วก็กับ S P เนี่ยออกทีเดียว3ตัว
ครับ อันเนี้ยมันจะเป็น
ออกประมาณปลายเดือนมิถุนา
ครับผม ใบเนี้ยจะเป็นสายมังกรสุริยัน นั่นคือมังกรสุริยันขั้นสุดยอด
เดี๋ยวนะแป๊บนะพี่น้องๆอาจจะไม่ได้ยิน
เบลโซเลดิออส
X 2แล้วก็ต่อด้วย
x2
S S 1 2แล้วมีอะไรนะ S P ก็คือออกมา3ชุดออกปลายเดือนมิถุนายนนะ
SP ครับ ครับผม
ปลายเดือนประมาณ24ถ้าพี่จำไม่ผิดมาต่อเลยต่อเลย
อันนี้ก็จะเป็นมังกรสุริยัน World ก็จะมี Star Dragon World Dragon World นักเน็ต Dragon World เหมือนตัวเก่า ความสามารถความแข็งแกร่งของมันเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคนทุกคนเลยนะ
อะไรนะเมื่ออะไรนะ
เริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคนนำ monster ทุกใบบนช่องกลางของคู่แข่งเนี่ยกลับขึ้นมือหรือทำลายการ์ดเหล่านั้น
หมายว่าทุกคนก็คือทุก turn turn เขา turn เราใช่เหรอ
ใช่
โอเค
ของคู่แข่งคือเหมือนเราก่อนเราจะตีช่องกลางไป turn เขาเขาก็จะตีช่องกลางกลับไป ความแข็งแกร่ง
แต่เราก็ไปด้วยใช่ไหม
ของเราไม่ของคู่แข่งอย่างเดียวของแข่งอย่างเดียว
อ๋อคู่แข่งเดียว
แล้วความเก่งของมันก็คือสมมุตินะถ้าเราเจอเคออสอย่างเงี้ยเคออสยิงกัน2ตัวช่องกลางเคออสเนี่ย
เอาออกกี่ตัว
ทำลายไม่ได้ความทั้งเคออสมันทำลายไม่ได้แต่เนี่ยบอกว่ากลับขึ้นมือหรือทำลายก็ได้เราก็ดีดมันขึ้นมือไปเลย แล้วดีดทุกใบ
อ๋อให้เลือกเอา
มีอยู่2ใบก็กลับขึ้นมือไปหมดเลย
แล้วถ้าเกิดเขามี soulguard ก็
ก็จะใช้ soul guard ทดแทนไงใช่
ใช้ soulguard แทนโอเค
และความสามารถต่อมาเนี่ยความเสียหายที่พลังชีวิตเราได้รับเนี่ยจะลดลง2หน่วยทุกอย่างเลยนะทุกความเสียหายเลยจะลดหมดเลยยกเว้นการ์ดบางใบที่พิมพ์ว่าเขียนว่าไม่สามารถลดได้อันนี้ก็จะลดไม่ได้และความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามเราเนี่ยไม่สามารถยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้แล้วก็มี
เราต้องพูดดังๆหน่อยละ
double attack แล้วก็ soul guard
ก็คือห้ามยกเลิกด้วยคู่แข่ง
ใช่ครับ
ความสามารถห้ามยกเลิกโอเค
ถูกต้องใบนี้ก็จบไปแล้วเป็นอันนี้คือใบเป็นใบเก่งของมังกรสุริยัน
ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ตอนนี้ใบที่3ครับ
ต่อไปไปที่สี่ไปเลย
ใบที่4ใบเนี้ยมิสเตอร์ต้าเขาแนะนำมาตอนแรกจริงๆตอนผมเลือกมาก็คือไม่ได้เลือกใบนี้มาไม่ได้อยู่ในสายตา
อืม
แต่คือไปปรึกษามิสเตอร์ต้ามิสเตอร์ต้าบอกเฮ้ยเอาใบนี้สิ พี่พอพี่อ่านแล้วก็เก่งจริงๆเก่งจริงใบนี้ตัวนี้คือมังกรเทพดาราสุดยอดสุดขอบฟ้าโซเดียกโนวามันเป็นของ
อืม ขอบฟ้านี่บอดี้สแลม ไม่เกี่ยว
<laughs> มันเป็นสายเก่ามันเป็นสายเก่ามันเป็นของตัวร้ายในภาคก่อนหน้านี้ความสามารถก็คือหาก flag เราเป็น Legend World เนี่ยการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวก 3,000 แต่ถ้าเป็น Star Dragon World เนี่ยการ์ดทุกใบบนสนามของเราจะได้รับ critical บวก1แทนมันเป็น dual card ก็คือจะสามารถใส่ใน Legend หรือ Star ก็ได้ความเก่งจริงๆเนี่ยอยู่ที่ skill counter Gravity Raise สามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเรา2ใบเพื่อ rest monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งเราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn มองแค่นี้อาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติเจอ deck wave หนักๆ Chaos หรือสายฟ้าเงี้ย
อืม
ก่อนจะตีนะอย่าพึ่งขอ rest ทั้งสนามก่อนก็จบเลยเลิกเลยตีไม่ได้
เข้าเลยตีไม่ได้เลย
ตีไม่เข้าเลยใช่แล้วตัวเสริมเก่าๆมันเนี่ยก็จะมีแบบอยู่ใน soul ห้าม stand อะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็จะมีเสริมอีกแต่ว่าชุดนี้ก็จะตั้งเกมช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดตั้งได้แล้วก็ไม่มีใครสู้ได้
โอ้โห มึงจะให้มันตั้งเร็วแล้วทำแบบนี้ก็ตายแล้ว
<laughs>
ดีแล้วมันช้าๆบ้าง
ครับผม
ต่อไป
ต่อไปเป็นสายของจักรพรรดิสายฟ้าสุดยอดมังกรก่อเหล็ก
จากพัดมาละ
Overturn Drum Bunker Dragon ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งดำบังเกอร์สายดำก็เอาไปเล่นได้แล้วก็เป็นจักรพรรดิสายฟ้าด้วยความสามารถของมันนะ call cost นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่าย2 gauge ความสามารถก็คือยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster ที่ต่อสู้กับการ์ดนี้ความสามารถเนี่ยไม่สามารถความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ก็คือถ้าตีไปเขามี
อืม
soul guard เนี่ยเขาจะตายจริงๆเลยเพราะความสามารถ soul guard เขาถูกยกเลิกไปแล้วความสุดยอดของมันก็คือ Overturn จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้จะ link attack กับเรา link attack กับเราก็หมายถึงว่าเราสวมใส่ item อะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วจะ link attack กับเราจ่าย1 gauge จนจบการต่อสู้นี้คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้และการเนี้ยได้รับ critical บวก2
อ้าวคู่ต่อสู้ห้ามใช้การเคาน์เตอร์เลยเหรอเออ
แล้ว power กลายเป็นตรงเนี้ยคือในการ์ดเนี้ยเขาอาจจะพิมพ์ผิด
หืม
อันเนี้ยมัน power เนี่ยจะกลายเป็น infinity แต่ตรงนี้เขาไม่พิมพ์มา
ตกลงเป็นไม่เป็นวะ
ตรงนี้เขาพิมพ์เหมือนเขาพิมพ์ตกเขาพิมพ์แค่ว่าเป็น
อ๋อเป็นแล้วเงียบเลย
เงียบเลยแล้วก็มีความสามารถ penetrate กับ soul guard penetrate คือถ้ามีช่องกลางตีไปยังไงก็ตายพลังโจมตี
อืม
สูงสุดคี
Infinity
5ยังไม่รวมอาวุธ
โอ้ โ
คือถ้าเกิด life สัก6 7อย่างเงี้ย
แล้วห้ามเคาน์เตอร์
ห้ามเคาน์เตอร์
ก็เข้าอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ถ้ามี life สัก6สัก7เนี่ยคือขอแค่ได้ตีขอแค่ได้แตะได้สัมผัส
intercept แบบ Vanguard ได้ไหมไม่ได้นะ
ทะลุไงมี penetrate ทะลุไปเลย ก็จะถ้าเกิดได้ก็เป็น deck ตีอยู่แล้วถ้าเกิดได้แตะก็เจ็บต่อไปนะครับต่อไปก็ยังเป็นจักรพรรดิสายฟ้าอยู่แต่ตัวนี้จะเป็นของบานแล้ว สามารถใส่ได้ทั้ง Dragon World แล้วก็กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าความสามารถนะในระหว่าง turn ของเราเนี่ยการนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ก็จะบัตตัวก็จะมีความสามารถอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ดเราไม่เกิน2ใบลงช่อง
ดังๆเลย
drop และนำ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเนี่ยเราขึ้นมือและสับกองการ์ด
คือ เลือกลง drop ไปเลย
เลือกลง drop ไปเลย2 ใบ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
แล้วก็อะไรก็ได้ขึ้นมือใบหนึ่ง
เป็น item
item เนี่ยแหละ
ที่ลง drop ก็จะเป็น monster แต่ความ
มอน monster เยอะๆเก่งใช่ไหมปะ
ความเก่งของมันก็คือยิ่ง deck สายฟ้าเนี่ยยิ่งเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีหลายๆ world ใน drop zone คือมันเลือกได้เลยว่าเอาอะไรเราก็เอาเลือก world ที่เราขาดไปเนี่ยลง drop zone ไป ได้อาวุธขึ้นมืออีก
ก็อยากได้ตัวไหนลง drop ล่ะก็เลือกไปสิใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็พลังโจมตีไม่เยอะเท่าไหร่ 15,000
หมื่นอีกแล้วอ๋อมันต้องหมื่นใช่ไหมชุดเนี้ย
แล้วก็ความสามารถ Triple Attack
triple มาอีกแล้วน้อยจังเลย15,000ตี
ตีแค่3 ที
triple 3 รอบ
ครับผม แล้วก็เป็นใบหลักของทั้งสายฟ้าแล้วก็ Dragon World
โอ้เก่งมากเลยนะตัวเนี้ยกี่คิ
ครับผม ใบนี้ก็นิดเดียว2คี
โอ้ยนิดเดียว2คิตีหมดก็6คิ
แต่ ใช่ <laughs> แล้ว
มันมีลุกๆอะไรได้ไหม
ไม่มีลุกเดี๋ยวโกงเกินเดี๋ยวโกงเกิน
ตอนนี้ไม่ลุกโอ้ย โอ้โห
แค่นี้ก็แย่แล้ว
อย่างเถื่อนแล้วก็หมดยัง
หมดแล้วใบนี้ก็ใบต่อไปเลย
อ่ะ ต่อไป
<laughs> ใบต่อไปใบนี้เป็นใส่สายฟ้าก็ได้แต่ว่าใส่กับแจ็คไนท์แข็งแกร่งกว่า
เอาอีกแล้วอยู่ไหนก็ได้นี่เดี๋ยวเวลาพี่แยก world เนี่ยถ้าพี่เอาไปใส่สายฟ้าใบนี้นะพี่ไม่แยก world ใบนี้มัน
แต่ใบนี้ไม่ยากเพราะว่าใบนี้กับสายฟ้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวมันจะมีบางใบนะครับที่เราต้องตัดสินใจไว้
ต้องอยู่กับของมัน
world ไหน
ครับ ใบนี้ก็ดาบสู่อนาคตแจ็คไนท์แกรนเทสความสามารถเป็น Impact Monster ไซส์2ความสามารถนะครับหากเราใช้ Overturn ไปแล้วในเกมนี้ gauge ที่ต้องจ่ายใน call cost ของการนี้จะลดลง3ฝั่ง call cost ดีกว่าวางการ์ดใบนี้ไปบน monster Neo Dragon บนสนามเรา1ใบและนำการ์ดจากช่อง drop ของเรา1ใบเข้าสู่ soul ของการนี้และจ่าย3 gauge แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Overturn ไปแล้วเราไม่ต้องจ่าย gauge เราวางฟรีเลยแล้วความเก่งของสายนี้ก็คือแจ็คไนท์ในสนามเนี่ยมันจะแบบอยู่มี soul 5 6 7ใบเงี้ย แล้วก็ใช้ความสามารถของการใน soul ก็จะมีความสามารถอีกแล้วพอเราใช้ใบนี้ออกมาปุ๊บ ทับไปใหม่มันก็จะได้ soul ทั้งหมดของเพราะเป็นการวางทับมันเลยได้ soul ของการ์ดใบเก่าของมันมาด้วย
ใช่บวกเข้าไปด้วย
และก็ยังไม่หมดก็คือมันจะนำการ์ดจาก drop เนี่ยเรา1ใบเนี่ยเข้า soul มันด้วยก็คือเติม soul แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดแล้วเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และสับกองการ์ดเราก็เหมือนกับว่าแค่วางทับอะได้ soul ทั้งหมดของการ์ดในสนามเราแล้วก็ได้จาก drop 1ใบจาก deck 1ใบเราเลือกได้เลยเอาใบไหนก็ได้
โชว์เพียบเลยงานนี้น่าหลายใบเลย 3 ใบ
แล้วก็คือใบเก่งๆเนี่ยคือแล้วแต่สถานการณ์เลยเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกอย่างเลยคือเราสามารถเลือกการ์ดอะมันเลือกการ์ดอะเลือกการ์ดเข้า soul อะแล้วการ์ดใน soul ก็มีความสามารถให้มันอีกแล้วก็มีความสามารถ soul guard พลังโจมตีก็ไม่มากเท่าไหร่ 11,000 มี3คีเป็น
ขึ้นหมื่นกันหมด 3กี้กันหมด
Impact Monster ใช้ใน Final Phase ลงมาตีได้เลยก็ทำมาดูทำตอนนี้ใบที่7แล้ว
กี่ใบแล้วเนี่ยจำไม่ได้ฮะ ใบ7แล้วนะ
ต่อไปใบนี้ก็ธรรมดาธรรมดาใบต่อไปใบนี้จริงๆก็หลายคนอาจคิดว่าไม่เก่ง อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวของผมด้วย แต่ว่ามันก็เก่งจริง ผู้ปลดปล่อยอัศวินแห่งแดนชำระ All Cross Sword Dragon เป็นมาเสริมสายอัศวินแดนชำระ สายนี้เท่เท่มาก ขอคอนะนำมังกรเกราะเหล็กจากช่อง drop เราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ และจ่ายพลังชีวิต 2 หน่วย หากมังกรเกราะเหล็กบนสนามเรากำลังจะถูกทำลายลงช่อง drop เราสามารถนำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้แทน
ไงพูดภาษาเล่นสิ
ภาษาเล่นก็คือเวลาที่เรามีเพื่อนเรากำลังจะตายเนี่ย มีกำลังจะตายแบบเหมือนสมมติอ่ะเรากำลังจะกินเพื่อนเราเนี่ยกำลังจะตายปุ๊บเราก็เอาเพื่อนเราใส่ soul แทน แล้วตัวนี้ก็มี soul guard
ก็เพิ่มโซด้วย
เพิ่ม soul ด้วย แล้วมีความสามารถเคาน์เตอร์ในระหว่าง Attack Phase ของเราสามารถทำลายมังกรเกราะเหล็กใบอื่นในสนามเพื่อ stand การ์ดนี้
โอ้โห
ก็เหมือนว่ามีเราสมมติเรามีเพื่อนอยู่ 2 ตัว เพื่อนตีตีไปแล้วอ่ะตัวนี้ตี
ตีไปแล้วฮะ ตายไปเลย
กินเพื่อน แต่ว่ากินไม่ลง
กินเข้าโซ
drop กินเข้า soul
แล้วก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมาตีใหม่
ตัวมันลุกมาตีเทิร์นละครั้งใช่ไหม
ใช่ turn ละกี่ครั้งก็ได้ครับ
อ๋อวางหลายตัวก็2-3 ทีเลย
ใช่ แล้วก็มันก็จะมีแบบพวกตัวไอเคอรี่กระโดดมาจากมือให้กินโดดมา
เคอรี่นี่คือเรียกกันเองใช่ไหม
เรียกกันเอง
มันไม่ใช่เคอรี่นะคือเด็กๆนะมันเรียกเคอรี่ตัวไหนวะเดี๋ยวงง
มันชื่อว่าเดมิออสซอสเออรี่
เออ
แต่น้องๆเขาเรียกเคอรี่เพราะมันมาส่งอ่ะส่งถึงที่ส่งถึงที่ ก็เอามาตี
เดี๋ยวนี้แฟลตเขาไวแล้วแฟลตเอ็กเพรส
ก็ตัวนี้ก็จะเอามาตีตีเสร็จก็ให้ตัวนี้กินเข้า soul อีกเป็นการเพิ่ม soul ได้ตีเรื่อยๆด้วยแข็งแกร่งมาก แล้วก็เป็น Dragon World และ Darkness Dragon World สามารถใส่ได้ทั้ง2 World เลย อันนี้ก็เป็นใบที่ 8 นะครับต่อไปเป็นใบที่
แล้วนี่เรา
9 ใบเนี้ยสามารถใส่ใน deck Dragon World ก็ได้ Darkness Dragon World ก็ได้ Star Dragon World ก็ได้ความสามารถก็คือ call cost ถอด soul 1ใบจากมังกรกอเหล็กหรือ Neo Dragon บนสนามเรา1ใบลงช่อง drop counter จั่วการ์ด1ใบและเลือกใช้ความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่างนี้ การ์ดบนสนามเรา1ใบ critical +1จนจบ turn หรือ stand การ์ดบนสนามเรา1ใบ หรือ rest การ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ ก็คือใช้ได้ทั้งการลุกรับได้จั่วการ์ดด้วย เป็นใบที่เก่งมาก ใบเนี้ยบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนตอนแยก world
ไปอยู่ไหนดีอะ
ไปอยู่ไหนดีนั่นสิ
มันได้กี่ world
มันได้3 world แล้วเก่งด้วยใบเนี้ย
เดี๋ยวเหรอเก่งทั้ง3 world เลยวะ
เก่ง ก็จริงๆ Dragon World เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะ Dragon World ก็มีการป้องกันที่ดีกว่าอยู่
ตัด Dragon World ไปเหลืออะไร
แล้ว เหลือ Neo Dragon คือ
ก็เดี๋ยวไปค่อยไปดูอ่ะนั่นไม่เป็นไร
Star Dragon World กับ
อ่ะข้ามไปก่อน
Darkness ตอนนี้ก็ครบ9ใบแล้ว
หมดยัง
หมดแล้วครับ
อ้าว 9ใบเหรอชุดนี้แล้วเดี๋ยวขีด2กี่ใบ
9ใบ กี2ก็ประมาณเท่ากันประมาณ10ใบครับ
10 หรือ9ใบนะครับประมาณนี้นะนะครับอย่าลืมนะครับใต้คลิปนี้นะครับมีสั่งซื้อได้ทั้ง
ครับ
Shopee ส่วน Lazada ต้องเป็นพรุ่งนี้เพราะ Lazada มันต้องออกต้องมีของแล้วก็คือพี่ลงวันอังคารแล้วส่งวันพุธของจะออกวันพุธนี้นะครับพุธที่13นี้ไปดูใต้ลิงก์นะครับแล้วก็คอมเมนต์อยากได้อะไรก็ข้างล่างนี้เลยอย่าลืมนะช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์แล้วก็กดติดตามกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งให้พี่ด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้า